สวัสดีค่ะ พบกับหมอหนิงในช่อง Yimsuay Channel นะคะ วันนี้นะคะหมอจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับว่าทำไมการจัดฟันแบบใส Invisalign ถึงมีราคาแพงกว่าการจัดฟันแบบอื่นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับการจัดฟันแบบใส Invisalign กันก่อนนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าบางคนหรือว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักการจัดฟันแบบใสเลยค่ะการจัดฟันแบบใสนะคะ ก็จะเป็นการเคลื่อนฟันจริงๆนะคะ ด้วยเครื่องมือการจัดฟันแบบนี้นะคะ ที่เขาจะเรียกว่าถาดจัดฟันใสนะคะ หรือว่าเทร Invisalign ซึ่งเขาจะมีการผลิตออกมาเป็นชุดๆ เฉพาะสำหรับบุคคลนะคะ สมมุติในเคสของเรานะคะ ที่มีปัญหาเรื่องฟันซ้อนเกหรือฟันห่าง เราก็จะทำการสแกนฟันของเรานะคะ เสร็จปุ๊บก็จะเป็นผลิตออกมาเป็นเครื่องมือจัดฟันแบบใสนะคะ หน้าตาแบบนี้ ซึ่งจะไม่ใช่แค่มีชิ้นเดียวหรือว่าชุดเดียวนะคะ ก็จะทำให้ฟันของเราเนี่ยเคลื่อนจากฟันซ้อนบิดหรือว่าฟันห่างกลับมาเป็นฟันที่สวยงามนะคะ แต่เขาจะมาเป็นซีรีส์หรือว่ามาเป็นเซตๆเลยค่ะ ซึ่งจำนวนเครื่องมือตรงนี้ก็จะแตกต่างกันในแต่ละเคสนะคะว่าปัญหาฟันของเราเนี่ยมีความยากง่ายแค่ไหนนะคะ พูดง่ายๆก็คือถ้าฟันของเราไม่ได้มีปัญหามากจำนวนเครื่องมือจัดฟันแบบใสแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีจำนวนน้อยชุด แต่ถ้าฟันของเรามีปัญหามากๆ อย่างเช่น ฟันยื่นเยอะ ฟันล่างคร่อมฟันบน ซึ่งอาจจะต้องมีการถอนฟันร่วมกับการจัดฟันด้วย ลักษณะแบบนี้จำนวนเครื่องมือจัดฟันแบบใสก็จะค่อนข้างเยอะค่ะ คราวนี้กลับมาที่คำถามกันนะคะว่าทำไมการจัดฟันแบบใสเนี่ยถึงแพงกว่าการจัดฟันแบบเหล็กทั่วๆไปนะคะก่อนอื่นต้องมาดูกันก่อนว่าที่เมื่อกี้หมอบอกว่าการจัดฟันแบบใส Invisalign นะคะ เขาจะขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละเคส แต่ว่าถ้าเรามีปัญหาฟันเพียงเล็กน้อยจำนวนเครื่องมือเราน้อย ค่าใช้จ่ายก็จะถูกลงค่ะ ก็จะไม่ได้แพงนะคะ คือค่าใช้จ่ายเนี่ยปกติแล้วจะแตกต่างกันในแต่ละคลินิกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนเลย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนเครื่องมืออย่างที่หมอบอกค่ะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าทำไมการจัดฟันแบบใสเนี่ยถึงมีราคาแพงนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าเขาเป็นการใช้เทคโนโลยีนะคะที่ค่อนข้างทันสมัยมากๆเลยค่ะ เนื่องจากกระบวนการจัดฟันนะคะ ก็จะผ่านระบบดิจิทัลเกือบทั้งหมดเลยค่ะ โดย step หรือว่าขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะไม่ต้องพิมพ์ฟันละ จะไม่เหมือนการจัดฟันแบบทั่วๆไปแบบเหล็กนะคะ ที่คุณหมอจะต้องมีการทำการพิมพ์ปากคุ้นๆกันไหมคะ ที่จะต้องใส่ไอตัว วัสดุพิมพ์ปากนะคะที่จะหน้าตาคล้ายๆดินน้ำมันนั่นแหละค่ะที่หลายคนเนี่ยไม่ชอบเอามากๆเลยนะคะส่วนการจัดฟันแบบ Invisalign นะคะเราก็จะทำการสแกนฟันค่ะหรือว่าพูดง่ายๆว่าเป็นการถ่ายภาพในช่องปากนะคะด้วยเครื่องมือนะคะหรือว่าด้วยอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าสแกนเนอร์นะคะหรือว่า intraoral scanner พอสแกนฟันของเราเสร็จปุ๊บก็จะไปขึ้นแผนการรักษานะคะเป็นภาพสามมิติซึ่งเขาจะเรียกว่าโปรแกรม ClinCheck นะคะในส่วนของโปรแกรมอันนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ต้องบอกว่าดีมากๆแล้วก็ค่อนข้างทันสมัยเนื่องจากว่าคุณหมอเนี่ยสามารถเข้าไปวางแผนการรักษานะคะโดยผ่านภาพสามมิติหรือว่าภาพฟันของคนไข้จริงๆเลยดังนั้นเนี่ยผลการรักษาก็อาจจะบอกได้ว่าค่อนข้างจะแม่นยำหรือว่าชัดเจนมากที่สุดนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับการจัดแบบเหล็กทั่วๆไปเนื่องจากว่าการจัดฟันแบบสมัยก่อนนะคะหรือว่าการจัดฟันแบบติดเครื่องมือติด bracket เนี่ย ต้องพูดว่าในแต่ละเดือนที่คนไข้มาเนี่ยพอมีฟันเริ่มมีการเคลื่อนหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยหมอก็จะต้องดูที่หน้างานว่าเดือนนี้หมอจะต้องทำการปรับเหล็กเปลี่ยนลวดหรือว่าจะทำการดึงฟันไปในทิศทางไหน แต่การจัดฟันแบบ Invisalign นะคะเนื่องจากว่าหมอจะเข้าไปทำแผนการรักษาด้วยโปรแกรมสามมิติดังนั้นหมอก็จะรู้ทิศทางการเคลื่อนฟันตั้งแต่ต้นไปจนจบเลยค่ะอันที่สองนะคะที่มีราคาแพงก็คือเนื่องจากว่าเครื่องมือการจัดฟันแบบใสหรือที่เขาเรียกกันว่า Tray Invisalign นะคะเขาก็ทำมาจากพลาสติกที่มีคุณภาพสูงนะคะพูดง่ายๆว่า ถูกผลิตด้วยระบบดิจิตอลหรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ตัว material หรือว่าตัววัสดุที่ใช้เนี่ยก็ใส่สะดวกสบายมากไม่มีการระคายเคืองใดๆค่ะอันที่สามนะคะที่มันมีค่าใช้จ่ายแพงกว่านะคะก็เนื่องจากว่าทุกอย่างนะคะถูกผลิตนะคะทุกขั้นตอนเนี่ยมันเป็นดิจิตอลใช่ไหมคะแล้วก็ถูกผลิตที่เมืองนอกนะคะจากประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ส่งกลับที่มาที่เมืองไทยนะคะดังนั้นค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับการจัดฟันแบบติดเหล็กทั่วๆไปค่ะสรุปนะคะ การจัดฟันแบบใส Invisalign นะคะโดยทั่วๆไปถ้าเปรียบเทียบแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่แพงกว่าการติดเหล็กทั่วๆไปแต่มันก็มีข้อดีนะคะอันเนื่องมาจากว่าหนึ่งเลยก็คือประหยัดเวลานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเคสที่เรามีการสบฟันหรือว่าปัญหาของฟันซ้อนเกฟันห่างเพียงเล็กน้อยนะคะเราก็สามารถที่จะร่นระยะเวลาในการจัดฟันอย่างเช่นในบางเคสนะคะเราสามารถจัดฟันเสร็จได้ภายในระยะเวลาเพียงสามเดือนครึ่งเท่านั้นค่ะด้วยการจัดฟัน Invisalign แล้วก็นอกจากเรื่องของระยะเวลาแล้วนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความสะดวกสบายในระหว่างที่เราจัดฟันอยู่ค่ะ ก็อาจจะมีหลายๆคนมีปัญหานะคะ แบร็กเก็ตหลุด ลวดทิ่มลวดตำ เจ็บกระพุ้งแก้ม หรือว่ามีการอักเสบจากการจัดฟันแบบติดเหล็กติดอุปกรณ์ แต่การจัดฟันแบบใส Invisalign เนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายมากๆ เนื่องจากไม่มีลวดไม่มีเหล็กก็จะไม่มีปัญหาลวดทิ่มลวดตำเลยค่ะนอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดในช่องปาก การจัดฟันแบบใสเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างสะดวกสบายมาก ก็คือเหมือนกับเราไม่ได้จัดฟันเลยพูดง่ายๆนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่เราแปรงฟันใช้ไหมขัดฟัน เราก็ถอดไอตัวเครื่องมืออันนี้ออกนะคะ แล้วก็สามารถแปรงใช้ไหมได้ตามปกติเหมือนคนปกติทั่วๆไปเลยค่ะแล้วก็เรื่องของอาหารการกินนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลอีกเช่นกัน เพราะว่าเราสามารถที่จะถอดไอตัวเครื่องมือจัดฟันออกนะคะ แล้วก็สามารถรับประทานอาหารได้ทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะแข็งจะเหนียวหรือจะอะไรก็สามารถทานได้ตามปกติเลย ไม่ต้องกังวลว่าแบร็กเก็ตจะหลุด ลวดจะทิ่มลวดจะตำ แล้วก็จะเดี๋ยวโดนคุณหมอดุเอานะคะ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆนะคะ ฝากกด Like กดติดตามช่อง Yimsuay Channel ให้ด้วยนะคะ